เครื่องเสียงสายจวดเอาใจสายมักมวนมักเซิงมักเมาอ้าว <laughs> ต้องเชฟโรเล็ต 2.5 LT นะคะคันนี้ปี 2017 ราคาขายนะคะอยู่ที่ 370,000 บาทขับฟรี 5 เดือน ค่างวดจะอยู่ที่ 6,700 นะจ๊ะ ราคานี้ฟรีดาวน์อยากค่างวดถูกลงแนะนำดาวเพิ่มนะอ่ะคันนี้สีแดงนะคะล้อเวลมาแบบนี้เลยท่อเบรกนะเป็นสีแบบออกบอลๆต่อและเอาออกได้ ข้างในนะเลขไมล์50,000นะคะ มีวัดบูธมีเครื่องเสียงตีตู้มานะคะ สีชมพูหวานแหววนะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน แอร์แบ็ก2ลูกมีหน้าจอนะจ๊ะ ระบบแอร์ manual แล้วก็เกียร์ดูแลแมง6 speed นี่กุญแจจะเป็นรีโมทนะ มีสำรองมาให้ด้วย1ดอก liner นะคะไม่มีเนาะ มาเดิมๆแบบนี้นะจ้าสำหรับใครที่อยากได้นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกพักเลือกโทรมาตามจังหวัดทำสัญญาถึงที่200ถึงบ้านจ้า